คนไทยที่นำเข้าสินค้าจีนมาขายกำลังโดนผู้ผลิตจีนต้อนให้จนมุม ถ้าเรานั้นนะคะคิดว่าผู้ค้าชาวไทยจะมีความได้เปรียบในเรื่องของระยะเวลาในการจัดส่งสินค้า เพราะว่าสินค้าเนี่ยเราก็ซื้อมาสต็อกไว้ที่บ้านเราแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่านายทุนจากจีนเขาก็คิดถึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมาเช่าโกดัง warehouse อยู่ในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วเวลาที่เขาจะขายสินค้าตรงให้กับผู้บริโภคชาวไทย ก็เป็นการจัดส่งจากโกดังหรือ warehouse ได้เลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลาในการจัดส่งตอนนี้สำหรับคนขายคนไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อได้เปรียบอีกต่อไป ตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ของไทยนั้นต้องบอกว่าเติบโตอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าจากประเทศจีนที่ทั้งราคาถูกแล้วก็มีความหลากหลาย แต่รู้หรือไม่คะว่าคนกลางเหล่านี้กำลังถูกนายทุนจีนเนี่ยต้อนให้จนมุมนะคะ เพราะว่าคนเหล่านี้มีข้อได้เปรียบกว่าเราค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถขายสินค้าได้ถูกกว่า แล้วก็จัดส่งได้ในเวลาใกล้เคียงกัน ตลาดของคนขายสินค้าจากจีนนั้นตอนนี้กำลังเผชิญกับอะไรกันบ้าง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง หากฟังแล้วอยากรู้ต่อว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ชอบเนื้อหาลักษณะแบบนี้สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องลงทุนแมนไว้ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดย ซี ที โอ เอ Organic Care นวัตกรรมสีทาภายในที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ สหรัฐอเมริกา ช่วงที่ผ่านมานะคะ การนำเข้าสินค้าจากจีนมาขายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าชนิดไหนก็จะมีโรงงานจากประเทศจีนที่เป็นผู้ผลิต และผู้ค้าชาวไทยเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าการสั่งผลิตเองในประเทศ โดยเฉพาะช่องทางการขายก็จะมีตั้งแต่การขายหน้าร้าน การขายผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ อย่าง Shopee Lazada หรือว่าจะขายผ่านโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือ Instagram แต่ในเวลาต่อมาเนี่ยนะคะ เมื่อผู้ผลิตชาวจีนเขาเห็นโอกาสนี้ค่ะว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วสินค้าที่เขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยสามารถนำเข้ามาขายในเมืองไทยในราคาที่ mark up ได้ คือราคาที่แพงกว่าเนี่ยนะคะ อย่างนี้เขาก็สามารถเข้ามาขายได้ด้วยตัวเองเหมือนกันสิ เขาก็เลยเข้ามาเปิดหน้าร้านของตัวเองในแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซ ในบ้านเรา โดยผู้ผลิตชาวจีนนั้นเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ามีข้อได้เปรียบผู้นำเข้าชาวไทยอยู่หลายมุมเหมือนกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ หากสินค้าเหล่านั้นเนี่ยถูกส่งตรงมาจากประเทศจีน ส่วนหนึ่งก็จะไม่เสียภาษีนะคะ หากมีมูลค่าไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนด เนื่องจากประเทศไทยและจีนเนี่ยมีการทำข้อตกลงทางการค้าร่วมกัน ในขณะที่พ่อค้าแม่ขายชาวไทยเราเนี่ยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องภาษีเนี่ยก็เสียเปรียบเขาไปหลายขั้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องเสียภาษีตั้งแต่ตอนนำเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีศุลกากร ภาษีมูลค่าเพิ่ม รวมไปถึงขายได้กำไรเนี่ยก็ยังต้องเสียภาษีเงินได้ด้วยส่วนในเรื่องของการขนส่งเนี่ยนะคะ รู้หรือไม่คะว่าทางการจีนเนี่ยเขามีการ ซับซิดีนะคะ ค่าขนส่งส่วนหนึ่งให้กับผู้ส่งออกในประเทศจีนด้วย ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าอ้างอิงจากที่ชาวเน็ตเขาบอกกันมาว่าทางการจีนสนับสนุนจริงๆเนี่ยจะทำให้ค่าขนส่งจากผู้ส่งออกชาวจีนกับพ่อค้าแม่ขายออนไลน์ในประเทศไทยที่นำเข้าสินค้าจากจีนมาขายเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยและถ้าพูดถึงระยะเวลาในการจัดส่งเนี่ยนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าพ่อค้าแม่ขายชาวไทยเนี่ยจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของระยะเวลาในการขนส่ง ที่ผู้ค้าในประเทศนั้นก็ยังสามารถขนส่งได้เร็วกว่า เนื่องจากระยะทางในการขนส่งเนี่ยใกล้กว่าใช่ไหมคะ แต่ก็มีการตรวจพบนะคะว่ามีนายทุนจากจีนเนี่ยมาทำการเช่าโกดังในไทย แล้วก็สต็อกสินค้าไว้เลย ทำให้หลังๆเนี่ยนะคะการจัดส่งสินค้าเหล่านี้มีระยะเวลาไม่ได้ต่างกันมากนัก สุดท้ายแล้วนะคะผู้ประกอบการชาวไทยก็ดูเหมือนจะมีกำแพงด่านสุดท้ายให้ยึดเกาะไว้ นั่นก็คือเรื่องของการไลฟ์ขายของค่ะ ซึ่ง live commerce นี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลักษณะก็จะเป็นการที่พ่อค้าแม่ขายเนี่ยมา present สินค้าใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเวลาที่ present สินค้าการใช้ภาษาไทยที่ลูกค้าฟังรู้เรื่องเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดการปิดการขายที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ยไอ้ barrier ตัวภาษาเนี่ยแหละค่ะดูเหมือนจะเป็นกำแพงด่านสุดท้ายนะคะ ที่คอยปกป้องผู้ค้าชาวไทยจากบรรดานายทุนจีนที่เข้ามารุกตลาดนี้แย่งตลาดเราอยู่นั่นเอง แต่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปค่ะ เพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้นะคะ กลับมีปรากฏการณ์แม่ค้าชาวจีนนั้นกลับมาเปิดไลฟ์สดขายกระเป๋าบนแอปพลิเคชัน TikTok โดยมีการพูดขายสินค้าเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ แม้จะพูดได้ยังไม่ชัดเท่ากับคนไทย แต่ก็ถือว่าสามารถสื่อสารได้รู้เรื่อง แล้วก็เพียงพอต่อการไลฟ์สดขายของได้เช่นกัน ซึ่งก็มีคนจำนวนมากนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้าไปชมการไลฟ์สดขายกระเป๋าของเธอด้วย โดยเธอบอกนะคะว่าเธอนั้นตั้งใจเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะมาไลฟ์สดขายของโดยเฉพาะเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เธอยังติดป้ายที่มีข้อความบอกไว้อย่างชัดเจนอีกนะคะว่าร้านของเธอเนี่ยเป็นร้านค้าจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง แล้วก็เคลมว่าสินค้าที่ร้านของเธอนั้นราคาถูกกว่าร้านอื่นๆในทุกแพลตฟอร์มที่มีขายอยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ แม้ว่าเรายังพบเห็นกันไม่เยอะมากนะคะสำหรับคนจีนที่มาไลฟ์ขายของเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามไม่น้อยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้แค่ disrupt บรรดาพ่อค้าแม่ขายออนไลน์เท่านั้นนะคะ แต่น่าจะยังส่งผลกระทบไปยังผู้ประกอบการชาวไทยที่ขายของแบบออฟไลน์เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่านำเข้าสินค้าจากจีนมาขาย ซึ่งกลุ่มนี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าวกกลับมาเรื่องของการไลฟ์สดกันสักเล็กน้อยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยเรื่องของการไลฟ์ขายของในประเทศจีนเนี่ยถือว่าเป็นวิชาชีพอย่างหนึ่งเลยนะคะ เขาให้ความสำคัญกันมากจนกระทั่งมีการจัดตั้งโรงเรียนสอนการไลฟ์ขายของกันแบบจริงจังเลยค่ะ เนื่องจากตลาดขายสินค้าออนไลน์ของจีนนั้นมันมีขนาดใหญ่มากค่ะ และรู้หรือไม่คะว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีชาวจีนเข้าชมการไลฟ์สดขายสินค้ากว่า สามร้อยแปดสิบแปด ล้านคน และตลาดนั้นก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง สิบเจ็ด ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ซึ่งถามว่ามูลค่านี้เนี่ยใหญ่ขนาดไหนก็ต้องบอกว่าใหญ่เกือบเท่า จี ดี พี ของประเทศไทยทั้งประเทศที่อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ การไลฟ์สดข้ามภาษาเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เป็นความท้าทายอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นโอกาสของแม่ค้าออนไลน์ชาวไทยที่มีความสามารถในภาษาจีนเช่นกัน เพราะเราก็เริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีพ่อค้าแม่ขายออนไลน์คนไทยนะคะ ไปไลฟ์สดขายของเป็นภาษาจีน ในแพลตฟอร์มอย่างโต่วยิน หรือว่า TikTok ของจีนกันเริ่มเยอะมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ที่น่าสนใจก็คือสินค้าที่ขายดีเนี่ยนะคะ มักจะเป็นสินค้าที่มีขายแต่ในประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน พระเครื่อง หรือยาดมตาโป๊ยเซียนนะคะ ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยสำหรับชาวจีนแล้วก็ต้องมาจากประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็ต้องขายโดยคนไทยเท่านั้นถึงจะมีความน่าเชื่อถือ ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพราะว่ายังมีสินค้าไทยอีกมากที่ชาวจีนเนี่ยเขาชื่นชอบ และก็ยังมีผู้ขายเพียงไม่กี่รายค่ะ ที่ได้เข้าสู่ตลาด live commerce ของจีนในเวลานี้ทั้งนี้เนี่ยนะคะที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะบอกว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันก็มีทั้งวิกฤตและโอกาสค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่เป็นผู้นำเข้าสินค้าจีนมาขาย แต่ก่อนอาจจะรู้สึกว่าสบายๆนะคะนำเข้าสินค้าที่ผลิตจากจีนในราคาถูกแล้วก็มา mark up เอากำไรได้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยความท้าทายมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ดังนั้นนะคะผู้นำเข้าสินค้าจากจีนมาในเวลานี้ก็คงต้องปรับตัวแล้วก็เตรียมแผนรับมือกันไว้ให้ดีด้วยนั่นเองค่ะ สนับสนุนโดย ซี ที โอ เอ Organic Care นวัตกรรมสีทาภายในที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น มาตรฐาน ยู เอส ดี เอ สหรัฐอเมริกา
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย